อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่จะมาคุยกันนะคะในเรื่องของการเลือกสวครั้งนี้ก็คือในเรื่องของข้อห้ามนะคะตามกฎหมายที่ต้องระวังนั่นเองนะคะก็คือว่าข้อห้ามเนี่ยค่ะก็มีหลากหลายทั้งในส่วนของผู้สมัครสวหรือว่าผู้ที่ไม่ได้สมัครนะคะแต่อยากช่วยผู้สมัครสวในการเลือกนะคะชวนดูข้อห้ามตามกฎหมายที่ต้องระวังนั้นเรามีอะไรบ้างค่ะค่ะข้อแรกนะคะก็คือว่าห้ามสมัครเกินหนึ่งกลุ่มนะคะหนึ่งอำเภอค่ะหากผู้สมัครนั้นจงใจสมัครมากกว่าหนึ่งกลุ่มหรือมากกว่าหนึ่งอำเภอนะคะก็จะต้องระวัง จำคุกนะคะไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะและก็ให้ศาลนั้นเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้สมัครคนนั้นห้าปีนะคะตามมาตราหกสิบเจ็ดค่ะ แล้วก็ห้ามสมัครนะคะหากไม่มีคุณสมบัติที่จะสมัครได้ค่ะหากผู้สมัครจงใจสมัครสวนะคะแม้รู้อยู่แล้วว่าตนนั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะสมัครได้ก็จะต้องระวังโทษนะคะจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีค่ะแล้วก็ปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทค่ะและให้ศาลนั้นเพิกถอนสิทธิ์เลือกของผู้นั้นนะคะยี่สิบปีค่ะหากผู้สมัครผู้นั้นได้รับการเลือกให้เป็นสวนะคะให้ศาลนั้นมีคำสั่งให้ผู้นั้นคืนเงินประจำตำแหน่งแล้วก็ประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่ได้รับมาเนื่องจากการดำรงตำแหน่งแก่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วยนะคะก็เป็นไปตามมาตราเจ็ดสิบสี่ค่ะ และหากเอกสารหรือว่าหลักฐานที่ใช้ประกอบการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานั้นเป็นเท็จนะคะผู้ที่รับรองหรือว่าลงลายมือชื่อเป็นพยานก็ต้องระวังโทษด้วยนะคะก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่ะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะและก็ให้ศาลนั้นเพิกถอนสิทธิ์เลือกของผู้สมัครคนนั้นห้าปีนะคะเป็นไปตามมาตราเจ็ดสิบห้าค่ะ ห้ามรับสินบนนะคะเพื่อลงสมัครหรือไม่ลงสมัครสว ความผิดนี้สำหรับผู้ที่เรียกหรือว่ารับทรัพย์สินนะคะหรือว่าผลประโยชน์อื่นใดซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะทรัพย์สินเท่านั้นนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลงสมัครรับเลือกสวค่ะหรือหลีกเลี่ยงนะคะไม่ลงสมัครรับเลือกสวเพื่อประโยชน์แก่ผู้สมัครผู้ใดก็ต้องระวังโทษนะคะจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีค่ะหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับและก็ให้ศาลนั้นสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกนะคะยี่สิบปีมาตราเจ็ดสิบเก้าค่ะ แล้วก็ห้ามนะคะรับสินบนเพื่อเลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครสว ค่ะ ซึ่งผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใดนะคะ เรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินนะคะ หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือว่าผู้อื่นเพื่อเลือกหรือว่างดเว้นไม่เลือกผู้ใดนะคะ ก็ต้องระวังโทษจำคุกค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปีนะคะ หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ และให้ศาลนั้นเพิกถอนสิทธิ์เลือกนะคะ สิบ ปีค่ะ ตามมาตรา แปดสิบเอ็ด นะคะ และก็ที่สำคัญค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม อ่า สำหรับผู้ที่ว่าเคยเป็นนะคะ ผู้ดำรงตำแหน่งใดในพรรคการเมืองนั้น ไม่สามารถสมัครเข้ารับเลือกเป็นสวได้นะคะ เว้นแต่ค่ะ ได้พ้นจากการดำรงตำแหน่งนะคะ ในพรรคการเมืองมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี นับถึงวันสมัครรับเลือกค่ะ แต่หากแต่หากเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะคะ ถ้าลาออกก็สมัครได้ ก็ต้องยื่นนะคะ ส่งใบลาออกที่สำนักงานกกต.สำนักงานใหญ่พรรคที่เป็นสมาชิกนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ทางกกต.ค่ะ ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ประชาชนที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็สามารถที่จะตรวจสอบนะคะ ข้อมูลการเป็นสมาชิกพรรคการเมือง และผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองได้นะคะ จากแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะ ที่เมนูการเลือกสว ทับอื่นๆนะคะ แล้วก็ทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ และที่เมนูบริการข้อมูลค่ะ แล้วก็ในส่วนของประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารการเลือกสวในครั้งนี้ได้นะคะ ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะ และก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสนะคะ เกี่ยวกับการรับสมัครหรือว่าเลือกสวได้ที่แอปพลิเคชันตาสับปะรดนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือสายด่วนกกตหนึ่งสี่สี่สี่ค่ะ และก็สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมนะคะ หนึ่งห้าหกเจ็ด ค่ะ ค่ะ ตอนนี้